เทลงให้ลูกแม่ลูกไปกินนม เอน่าอิ่ม
กินแตงกวากับแอปเปิลก่อนลูกเดี๋ยวค่อยเต้นน้องเอลีน่า
I try put on pass your tree.
กราบสวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางยุโรปสาวแหล่คนเก่าคนเดิมมาแล้วจ้า
สวัสดีจ้า วันนี้น้องเนยมาทำผัดน้ำมันหอยจ้า
มื้อนี้น้องเนยสิมาโชว์ฝีมือให้แม่กินให้พี่น้องจ้านั่นก็คือเมนูกุ้งผัดน้ำมันหอย สวัสดีค่ะยังน้องเอน่าสวัสดีค่ะ จ้า เอ้า น้องเอลิน่ากินบักแตงจ้าถ้าพี่น้องจ้าน้องก็เลยปัดบักแตงออกจากมือ
เสร็จมือค่ะ
กุ้งสาวแหล่น่ะบ่ได้ใส่หลายดอกจ้าถ้าพี่น้องจ้านับตัวได้แต่ว่าสาวแหล่เน้นผัก เดี๋ยวเราไปนั่งกินแตงกวาดีกว่าน้องเอลิน่าให้พี่เนยทำกับข้าว
กุ้งนับตัวได้จ้ะเพราะว่าแม่เน้นผักจ้า อันนี้ร้อนแล้วเราก็ต้องใส่กุ้งเลยนะคะ
จ้า
เอาน้ำออกไป
สวัสดีจ้า
Have water. Have water. แล้วก็ต้องรอให้กุ้งสุกก่อนนะคะ แล้วเราก็ปรุงค่ะ
ก็เป็นภาษานอร์เวย์รู้ว่าบางมื้อเนี่ยน้องเนยสิเฮ็ดกับข้าวบ่จังได๋
I dag jeg lager mat. ลูกอาย ลูกอายนะ
บ่อายดอก บอก เอฟ ซี ดู มื้อนี้ลูกสิมาเฮ็ดกับข้าวให้แม่กิน ว่าว่าจังได บ่ต้องอาย
I dag jeg lager mat for mamma min spiser. Jeg vet ikke hva heter den på norsk, men jeg vet hva heter den på thai. กุ้งผัดน้ำมันหอย จ้า
น้องเนยน่ะเว้าได้ถ้าพี่น้องจ๋าแต่สาวแหล่เนี่ยมืดตึ๊บ
เรา
เว้าได้เป็นบางศัพท์บางคำ
เราได้ Jeg kan snakke litt norsk. ถ้าน้องเนยบอกผิดกะ ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าน้องเนยบอกภาษาโนดผิดจ้ะ
เดี๋ยวสาวแล้วขออนุญาตไปเบิ่งน้องเอลินากันเด้อจ้าให้พี่น้องจ๋าเพราะว่าน้องเอลินา นั่งกินอันแตงกวาแล้วก็ฮอทดอกแล้วก็เบิ่งการ์ตูนจ้า อร่อยไหมคะลูก
เราก็ต้องรอให้กุ้งสุกก่อนนะคะ แล้วเราก็ปรุง
เอาปรุงแซ่บๆนะคะ เอานัวๆ
ค่ะ ถ้าแม่อยากได้นัวใส่ผงชูรสเต็มนี่เลยค่ะ
โอ้ย ยังสั่น
นี่ค่ะ นัวมากเลยค่ะ
แต่แม่อะไรกินไม่ได้ แม่จะตักเขาค่ะ
พูดเล่นจ้า
บอกน้ำว่าคลิปก่อนที่หอมน้องแห้งน้องเนยเฮ็ดไปเพราะน้องเนยฮักน้อง
คลิปก่อนที่น้องเนยหอมน้อง น้องเนยก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าน้องเนยก็แบบว่าคันแข้วค่ะ คันแข้วน้องค่ะ
หอมไปเพราะ รักน้อง
รักน้องค่ะ หอมไปเพราะรักน้องค่ะ
ต่อไปนี้จ้ะ
ต่อไปนี้จะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วจ้ะ
แซ่บๆนะเดี๋ยวมัมจะตักข้าวรอ
โอ้โห
ยายอาสรุเติ้ล
ยายโอ กุ้งก็จะเด้งเด้งเอา กุ้งยังไม่ตายค่ะ กุ้งกระโดดออก แล้วก็ลงกระทะเหมือนเดิมจ้ะ ตอนนี้กุ้งก็ ประมาณว่าสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุง นี่กุ้ง อ่ะ ไม่เห็น เราก็จะมาปรุงปรุงปรุง ผงชูรสนะคะ
จ๋าลูกจ๋า
แล้วก็น้ำปลาจ้า ทู เทร แล้วก็ ซอส ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว แล้วเราก็จะคนก่อนนะคะ แล้วเราก็ใส่ ซอสหอยนางรมนะคะ
โอ้ยโอ้ย
แล้วเราก็จะมาชิม
อันนี้สาว สาวแหลนี่ ขาดไม่ได้เลยจ้ะท่านพี่น้องจ๋าปลาร้าสับที่ เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้แซ่บคักท่านพี่น้องจ๋ากินทุกมื้อทุกคาบเลยจ้ะ
น้องเนยน้องเนยชอบกินปลาร้าบองจ้ะ เพราะว่าทั้งหอม ทั้งนัวจ้ะ แล้วก็แซ่บ เอ้ย แล้วก็อร่อยจ้ะ แล้วก็แซ่บด้วยจ้ะ ต่อไปเราก็จะใส่ซอสน้ำมันหอย แล้วก็จะใส่ กะเอานะคะ
คลิปนี้บ่แม่นว่าใส่แรงงานเด็กเด้อจ้ะท่านพี่น้องจ้ะ เพราะว่า เอ่อน้องเนย
น้องเนยอยากทำให้แม่กินจ้ะ
จ้ะ
แล้วก็คน แล้วเราก็มาชิมดูนะคะว่ามันได้ยัง ถ้ามันยังไม่ได้เราก็ปรุงเพิ่มค่ะ น้ำตาล ลืมใส่น้ำตาลจ้ะ
แม่ตักปลาร้าสับกัน
จ้า โอ้ โอ้ ร้อนนะคะ
จ้า จ้า
ตัวสูงไปจ้า เดี๋ยวอันนี้เราค่อยเอาไปทิ้งค่ะ ถั่ว ถั่วยังไม่เสียชีวิตค่ะ ถั่วก็เลย
นะ
กระโดดออกจากกระทะค่ะ
เด้อพี่น้องจ้า หมอปลาแดกหอม
แล้วเราก็จะชิมกันนะคะ
แซ่บ อย่า
เราก็จะชิมบรอกโคลี สมาเกะ บรอกโคลี มันสมาเกะบรอกโคลี ผ่อนไฟนะคะ
ไหนคะมามาให้นะคะ
อืม อร่อยจ้า โนฟาดี ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จยังน้องเนยมัมสูเติ้ล
อาหารพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะแม่
อุ้ย ว้าว ฝีมือเซฟเนยจ้า
เชฟ เซฟ
เน้นผักกุ้งนับตัวได้
<laughs>
ส่วนน้องเอลิน่ากินมอคเคอรี่จ้ะ ให้พี่น้องจ้ะ
แล้วก็จะมาชิมกันเลยนะคะ ไม่ใช่ชิมหรอกค่ะ กินค่ะ
<laughs> หิวข้าวจ้ะให้พี่น้องจ้ามาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันเด้อจ้า เอาก็ยียับมาใกล้ๆลูก แมวซ่อนกลางกัน
ที่น้องเนยเอาช้อนเมื่อกี้ ช้อนอันนี้ตักเพราะว่าเมื่อกี้เนยน้องเนยยังไม่ได้ใช้ช้อนเข้าปากนะคะ ช้อนยังสะอาดอยู่จ้ะ
นี่แหละจ้าให้พี่น้องจ้าความสุขในบ้าน สามคนแม่ลูก สำนีก็มีความสุขแล้วเนาะจ้าให้พี่น้องจ้า รอแค่ว่า จะได้ไปเดินเรื่องเอาลูกชายมาแค่นั้นแหละจ้า สาวแหล่ยังรอยังฝันถึงมื้อนั้นอยู่จ้า ฮะ บรอกโคลีเหรอลูก มา มามตักให้ อ่ะ วาชิกุ วาชิกุ น่ะให้พี่น้องจ้า บองปลาแดกแซ่บจาก เอฟ ซี ที่เพิ่นส่งมาให้ละจ้าให้พี่น้อง
กินอย่ากินคำใหญ่หลาย อืมแม่บอกกินว่าชู ได้อัดก็ได้ ได้ก็ได้ จักเปอร์เซ็นต์แม่
อือหือ
จักเปอร์เซ็นต์แม่
แซ่บ แซ่บจ้าให้พี่น้องจ้ามาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันกับสาวแหล่เด้อจ้ากับครอบครัวสาวแหล่เด้อจ้า
จักเปอร์เซ็นต์แม่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
Ett hundra hundra เราจะพูดว่า ett hundra หรือว่า hundra ก็ได้นะคะ อร่อย
ถ้าน้องเนยเว้าภาษานอร์เวย์ผิดคำใด ก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าให้พี่น้องจ้า <laughs> เพราะว่าน้องเนยกับสาวแหล่หัวแต่มาอยู่นอร์เวย์ได้ หนึ่งปีสี่เดือน เดือนนี้เดือนที่สี่แล้วจ้าจ้า น้องเอลินาบอกจ้า
วันที่สิบเก้าวันที่สิบเก้ามีนาใกล้จะถึงนี่ก็เป็นงานวันเกิด แม่แล้วนะคะ Bursdag Gratulerer Happy Birthday ล่วงหน้าค่ะ
โอ้ <laughs> น้องเอลินาอิ่มเลิศดังอึกเลย
โอ้
อ๋อ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่านกดแชร์กดไลค์เอาตะไคร้มาปักให้สาวแหล่ในเด้อจ้าเพื่อสาวแหล่จะได้มีแห้งสู่ชีวิตในต่างแดนต่อไป มีแห้งเลี้ยงลูกต่อไปจ้าท่านพี่น้องจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ้ยนะสวัสดีค่ะ จ้า
ค่ะ <laughs>